ดูดวงชาวราศีพฤษภใครทำลูกข้านางไม่ยอม ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาแบบนี้ดวงชะตาไม่ธรรมดาชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ปัญหาต่างๆมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตานางไม่ยอมใครกลั่นแกล้งลูกนางนางจะปราบศัตรูให้หมดไปสิ้น ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะครับดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาตกตำแหน่งเอ็มเพส กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะปีศาจหมู่มารคอยรอจังหวะ นะผมนางไม่ยอมหรอกนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภก็ต้องสบายใจได้นะทำใจสบายๆมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นนะครับเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในช่วงชะตาเพราะฉะนั้นท่านจะรอดพ้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองให้ท่านรอดพ้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มปีศาจหมู่มารนางมารร้าย จะตกตำแหน่งที่ไม่ดี ดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งการพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสเกิดความคล่องตัวเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นใครบางคนจับตัวคุณเป็นประกัน นะผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นครับอยู่ให้เป็นหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง โชคชะตาเหมือนโดนบีบบังคับแต่ก็ยังออกมาทำมาหากินได้สุขสบาย ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่ง The World ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นส่งมอบถ้วยทอง นะผมมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจะไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาเอ็นดู ดวงชะตาจะเปิด ราชสีห์มานอนซบตักด้วยบุญกุศลวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ จะส่งมอบคุณงามความดีโอกาสทองโอกาสที่จะปะทะกับใครบางคน การที่ท่านยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเตรียมตัวลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน นะผมหญิงสาวนั่งวัวถือเหรียญ บ่งบอกถึงความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวย นะผมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จขอทำนายว่าต่อจากนี้ไปท่านจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้มีหารคู่เกิดความแช่มชื่นนั่งกินนั่งใช้ นะครับผมแต่ปัญหาต่างๆบางครั้งบางคราวก็เหลือเยอะมากเกินไป ตกตำแหน่งมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งสามเหรียญ รับมีดดาบปักลงมาตรงกลางตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ตกตำแหน่ง Wheel of Fortune ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาการหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา รับปีศาจหมู่มารนางมารร้ายเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ครับผมดวงชะตาของท่านถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาแล้วหรือยัง ครับหลบหลีกซ่อนเร้น ครับรับฟังดูดวงชาวราศีพฤษภต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีพฤษภทั้งหลายเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายใหม่ๆสำหรับคุณดวงดาวบ่งชี้ถึงโอกาสและอุปสรรคที่จะเข้ามาในชีวิตแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความอดทนที่เป็นคุณสมบัติเด่นของชาวราศีพฤษภคุณจะสามารถฝ่าฟันและประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความท้าทายในที่ทำงานอาจมีงานใหม่ๆที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กรที่ส่งผลกระทบต่อตำแหน่งหน้าที่ของคุณแม้ว่าในช่วงแรกอาจรู้สึกกดดันและสับสนแต่นี่คือโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ความสามารถของคุณ ให้ใช้ความอดทนและความรอบคอบที่เป็นจุดแข็งของคุณในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆอย่าลืมสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาอย่างชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดการแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะอย่างสร้างสรรค์จะทำให้คุณได้รับการยอมรับมากขึ้น ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ของความพยายามอาจมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งแต่ต้องระวังอย่าประมาทหรือหยุดพัฒนาตัวเองยังคงต้องทำงานหนักและรักษามาตรฐานการทำงานของคุณไว้ ด้านการเงิน ด้านการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างผันผวนช่วงต้นเดือนอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นทำให้คุณต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นแต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปเพราะจะมีโชคลาภหรือรายได้พิเศษเข้ามาช่วยบรรเทาสถานการณ์ ให้ใช้ความรอบคอบในการจัดการเงินวางแผนการใช้จ่ายอย่างรัดกุมและพยายามสร้างเงินออมไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินหากมีโอกาสลงทุนให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจอย่าหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อหรือโครงการที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง ช่วงปลายเดือนสถานการณ์การเงินจะดีขึ้นอาจมีโอกาสได้รับโบนัสหรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ควรใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเจือนเจือนกิจตินติวจวนให้นำเงินส่วนหนึ่งไปเก็บออมหรือลงทุนเพื่อความมั่นคงในอนาคต ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณอาจมีการบ้านหรือโปรเจกต์ที่ต้องทำมากขึ้นทำให้รู้สึกกดดันและเครียดแต่อย่าท้อถอยให้จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพและแบ่งงานออกเป็นส่วนๆเพื่อให้จัดการได้ง่ายขึ้น การทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรืออาจารย์เมื่อเจอปัญหาการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและความรู้กับผู้อื่นจะช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจของคุณ ช่วงปลายเดือนคุณจะเห็นผลลัพธ์ของความพยายามอาจได้รับคะแนนหรือผลการเรียนที่ดีขึ้นแต่อย่าหยุดพัฒนาตัวเองให้ใช้ความสำเร็จนี้เป็นแรงผลักดันในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆต่อไป ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้อาจพบกับความท้าทายในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้แต่ไม่ต้องท้อใจให้ใช้โอกาสนี้ในการทบทวนกลยุทธ์ทางการตลาดและปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มยอดขายให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขายและรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าเพื่อนำมาพัฒนาธุรกิจการใช้สื่อสังคมออนไลน์และเทคโนโลยีใหม่ๆในการโปรโมทสินค้าจะช่วยขยายฐานลูกค้าของคุณได้ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนสถานการณ์จะดีขึ้นยอดขายจะเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่หรือได้รับคำสั่งซื้อจำนวนมากแต่ต้องระวังอย่าประมาทหรือรับงานเกินกำลังให้รักษาคุณภาพของสินค้าและบริการไว้เสมอ เลขนำโชค เลขนำโชคประจำเดือนของชาวราศีพฤษภได้แก่ สอง หก เก้า สิบห้า ยี่สิบสี่ การใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเช่นการเลือกวันทำธุรกรรมสำคัญหรือการตัดสินใจในเรื่องต่างๆอาจช่วยเสริมดวงของคุณได้แต่อย่าลืมว่าความสำเร็จที่แท้จริงมาจากความพยายามและการตัดสินใจที่รอบคอบของคุณเอง เกณฑ์การเดินทาง สำหรับการเดินทางในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภควรระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนอาจมีอุปสรรคหรือความล่าช้าเกิดขึ้นได้ให้วางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบตรวจสอบยานพาหนะและเส้นทางให้ดีก่อนออกเดินทาง หากเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลหรือการเดินทางที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงต้นเดือนแต่หากจำเป็นต้องเดินทางให้เผื่อเวลาและเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนการเดินทางจะราบรื่นขึ้นอาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อธุรกิจหรือพักผ่อนซึ่งจะนำมาซึ่งประสบการณ์และโอกาสใหม่ๆแต่ก็ยังควรระมัดระวังและไม่ประมาทโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพและความปลอดภัย สรุป เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายสำหรับชาวราศีพฤษภแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่นที่เป็นคุณสมบัติเด่นของคุณคุณจะสามารถฝ่าฟันและประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ให้ใช้ช่วงเวลานี้ในการพัฒนาตนเองทั้งในด้านการงานการเงินและการศึกษาอย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่กันไปด้วยการพักผ่อนที่เพียงพอและการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดจะช่วยให้คุณมีพลังในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆได้ดียิ่งขึ้น จงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จในทุกด้านตลอดเดือนนี้และตลอดไป เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความมั่นคงและการเติบโตสำหรับชาวราศีพฤษภคุณอาจรู้สึกถึงพลังงานที่เข้มแข็งและมุ่งมั่นมากขึ้นทำให้สามารถจัดการกับงานและความรับผิดชอบต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นโอกาสดีในการวางแผนระยะยาวและสร้างหลักฐานที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคตอย่างไรก็ตามอาจมีความท้าทายบ้างในเรื่องการรักษาสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว ดังนั้นการจัดสรรเวลาอย่างเหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์คุณและคู่ของคุณอาจรู้สึกถึงความเข้าใจและความไว้วางใจกันมากขึ้นเป็นโอกาสดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านการลงทุนหรือการวางแผนครอบครัวการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณเข้าใจความต้องการและความคาดหวังของกันและกันได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างช้าๆหรือขาดความตื่นเต้น ดังนั้นการหากิจกรรมใหม่ๆที่ทำร่วมกันหรือการวางแผนการเดินทางสั้นๆอาจช่วยเติมเต็มความสดใหม่ให้กับความสัมพันธ์ได้การแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันในชีวิตประจำวันแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็สามารถช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นอกจากนี้เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงการจัดการด้านการเงินร่วมกันการวางแผนการใช้จ่ายและการออมอย่างรอบคอบจะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ในระยะยาว ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจในเรื่องความรักคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเป็นโอกาสดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆผ่านกิจกรรมทางสังคมหรือการทำงานคุณอาจพบคนที่มีความสนใจและเป้าหมายในชีวิตคล้ายคลึงกับคุณ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคบหาและไม่รีบร้อนในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์การใช้เวลาทำความรู้จักและเข้าใจอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้งจะช่วยให้คุณสามารถประเมินได้ว่าพวกเขาเหมาะสมกับคุณในระยะยาวหรือไม่ความมั่นคงและความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรพิจารณาในการเลือกคู่ครอง นอกจากนี้เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงตัวเองการเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเองและมีความสุขกับการอยู่คนเดียวจะช่วยให้คุณไม่รู้สึกกดดันในการหาคู่ครองการทำกิจกรรมที่คุณชอบและพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจและดึงดูดคนที่มีคุณภาพเข้ามาในชีวิต การใช้เวลาในการสร้างฐานะทางการเงินและความมั่นคงในอาชีพการงานก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มั่นคงในอนาคต สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างเงาความมั่นคงและการวางหลักฐานที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคตทั้งในด้านความสัมพันธ์และชีวิตส่วนตัวการใช้ความอดทนการสื่อสารอย่างเปิดเผยและการให้ความสำคัญกับคุณค่าที่แท้จริงจะช่วยนำพาคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพและยั่งยืนจงเชื่อมั่นในตัวเองและไม่รีบร้อนในการตัดสินใจเรื่องสำคัญความรักที่แท้จริงต้องอาศัยเวลาและความทุ่มเทในการเติบโตและพัฒนา